ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ มีอ่าผมมาตามซื้อกบผมนะครับกบนากิโลละร้อยสี่สิบบาทนะครับบ้านหลังนี้หลังนี้โอ้โหเขาเก่งมากไปทุกวันได้ทุกวันนะมีได้ปลาวานได้ปลาสิบกว่ากิโลมีหน่อไม้มีอย่างขายเยอะแยะนะครับนี่มาดู บ้านหลังนี้นะครับ ไปตามไปดูครับ โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆจังหวัดเชียงรายครับบรรยากาศสุดยอดเลย
นอนลงไว้ดิ
ครับนอนบ้านนอนบ้านนี้ครับ
นี่ว่ามันนอนที่มันเล่า
ครับ มาตามหลายวันแล้วไม่เจอสักที <laughs> เจออยู่แต่มันหมดก่อน ตอนนี้คุณบอกไปใส่เบ็ดบอกครับ
ไปไปจะไปวันนี้แหละวันศุกร์เจ้าก็จะมา วันนี้เราต้องไปใกล้เคียง
อันนี้ไปไปคนเดียวบอกครับนี่ได้ครบสอง
จ้าก็ไปคนเดียวเราก็ได้เกียรติ
ว้าโถอันนี้เขียด
นั่นเกียรติ
อยู่ในกระสอบ
เดี๋ยวล่างกัน
โอ้ไปคนเดียวเหรอครับ นี่นะไปคนเดียวได้ปะนี่นะ
อืม
มันอยู่หม่องใดล่ะ
โอ้ย
<laughs> อยากไปน้ำ
อยากไปนั่น ไปก็ได้หรอกให้เขา ไปก็เห็นตาเขียดตาโคบมันดอก เห็น
กบนาแล้วแต่
นั่งแต่นั่นละ เขียดแต่มาไปใส่เบ็ดอะมันผูกเขามาบนป่าแต่พ่อ
เออไปนำดีกว่าไปใส่เบ็ด
โอ้ยไปได้บ่บุยางบ่เคยยางไก่
เขียดถ้าเขียดดิบโลจะบาทครับ
โอ้ยอร่อย
เอาไปทำไปเองก็
ตัวใหญ่เด้
คั่วแคเนาะคั่วแคเขียด
ตัวใหญ่คุณละเกียดมันออกมา แทนอะไรมันยังบ่แดน
กบนาล็อกนะครับของกบนา แกงหมานแท้เนาะ ขนาดช่วงนี้มันบ่ใครบ่แม่นหน้ากบ
โอ้ยมันไปเขา นั่นอ้อมคว้างไปทางโคกคว้างต้นประทานน้ำคว้างน้ำเนี่ย
ครับ
โอ้ยก็ถึงมากินน้ำข้างน้ำหมอกเลย
ไปเองได้วันหนึ่งไปได้สักห้าตัวนี่โหดีใจขนาด
โอ้ปีแล้วดิมัน น่ะนั่นเนาะ
เมื่อวานเมื่อวานได้กิโลครับ
ใจบ้านเอาไปขายสามลูก
ป้าไปจาก
สองวันผู้เด่นนั่น
เอาเบิร์ดอยู่บ่
เจ้าเมื่อบ้าน
เบิร์ดกับมันหลายโพดบ่เนาะ
จักแล้ว
เอาตัวใหญ่นี่อ่ะตัวใหญ่ตัวโตนี่
เอาออกที่เอาหมด
เอามันต้องเอาออกแต่ว่าใส่เพิ่มไปเอาตัวใหญ่ๆ พอแล้วมั้งนะดูครับ
กิโลไปนี่ว่าเนี่ยกิโลครึ่ง
ว่า ก็เยอะอยู่นะ โลละร้อยสี่สิบบาทเองครับถูกกว่ากบไอ้กบเลี้ยงอีก
ว่ามันก็ไปหาโน่นไร หน่อไม้ ต้ม โลเครื่องพอดี
แม่นมากฝีมือไหมคะ <laughs> เขียดนี่กันเดี๋ยวเอาจากแห้งเท่านี้ผมจะเอาไปเด้อ
มันนั่นแค่แล้วหมู่บ้านมันตัวใหญ่อย่างตาจะไปใส่เบ็ดบ่ตัวใหญ่
อ๋อ
แล้วมันบ่มีแดดหมู่บ้านนี่ มันแล่แล้วใส่ตู้เย็นไว้อีก
แกงแกงคั่วแค่เขียดเนาะ
ตากข้าวเดียว
เอาเนี่ยครึ่งกิโลเนาะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้พอมันแล่ไว้นี่
อ๋อเขียดนะ อืม ครบหนาได้ครับเนื้อหวาน มันผอมมันใจจอยมันผอมนะครับมันกำลัง เวลาได้มันก็จะหักขาหักขาไว้
ใส่แอปใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อ
มันตากข้อกำกายฝนตก
มันตรงนี้ดวงตากเนาะ
มันบ่มีหมองตากเลยแล้วใส่ตู้เย็นไว้มันตัวใหญ่ๆนั่น
แต่ว่าอ๋ออันนี้รถจังหวัด
มันทันได้แห้งเนาะ ขายบ่จัก
ไหนเบิ่ง
ขายบ่
ดิงพระสุธาเนาะนี่นะ
เออไปทอดก็ได้
มัน แต่ผมก็อยากได้แห้งๆอันนี้แล้วขายจะขายยังไงเวลา
ตอนนี้มัน ก็ขายหกสิบตัวก็ห้าสิบบาทมันตัวใหญ่
เออเอาเอาเอาสักห้าสิบบาทเดี๋ยวผมจะเอาไป แต่ว่าถ้ามันแห้งอีกผมก็จะเหมาหมดแหละ
อ่า
<laughs>
จะเหมาหมดเลย
ถ้ามันแห้งนะ
จ้า
ถ้ามันแห้งก็ขายหกสิบตัวคือกันบ่ครับ
จ้าก็นับตัวนั่นละ
อ๋อ
เพราะว่ามันตัวใหญ่ไหม
ครับครับ แกงคั่วแคนะซับซับซับแล้วก็แกงสุดเหนือเอาไปเอาไปทิ้งเอาไปเผาหน่อย นะเออ มอมอมอ
มันก็ตัวใหญ่
บ้านที่เขาขยันเขามีทุกอย่างอ่ะมี เอเลี้ยงจิ้งลุงจิ้งรีด ครับผมนี่ครับ ลุงเด่นได้วัตถุดิบมานะครับนี่ครับ เขียดนะครับลุงเด่นจะมาทำเมนูเหนือได้แต่จิ้มเลยผมผมก็ไม่ได้กินมาเมื่อนะครับเป็นครับเขียดบนล่างแล้วทำความสะอาดมันเรียบร้อยแล้วครับผมจะทำเมนูแกง แกงคั่วแคเขียดนะฮะแกงคั่วแคครับแกงคั่วแคเขียดนะครับเขียดพันเฮาเลยนะครับ นี่ แล้วก็เครื่องปรุงมันก็จะนักเลยนะนี่ครับ ก็เยอะพอประมาณครับอ่า หอมแดงกระเทียมข่าขมิ้นตะไคร้พริก ชุดเครื่องเทศทางเหนือครับใบใบมะกรูดพริกแห้งนี่เอาไว้ลอยนะครับแล้วก็ อ่าพะทองว่าบะเขือพวงนะครับ แกงคั่วแขกินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่ากินข้าวข้าวสวยร้อนๆมองครับซุปมา ผมจะโรยด้วย ชะอมอีกนิดนึงแล้วก็ใบมะกรูดครับ กับเมนูนี่ต้องรอที่ตามเวลาทำเนี่ยหอมมากนะครับขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวรอนาเลมานะครับผมจะให้นาเลนี่ครับ ซับ เอาเขียดเนี่ย ซับจนละเอียดเลยนะครับแล้วก็เอาไปคั่วจนแห้งต้องรอที่ตามนะครับเมนูอร่อยเหลาแน่นอนเมนูนี้กินแบบบ้านทุ่งเขาเลยนะครับแต่ว่าอร่อยครับนี่ครับมันเมื่อได้กินเตือครับ ครับเมนู แกงคั่วแคนะครับแกงคั่วแคเขียดครับ อ่านั่นเลยมาพอดีเลยครับมาโรงเรียนครับ จะช่วยกันเนี่ยแบบเมนู หม้อครับตัวนี้นะเรื่องของนักเรียนกัน ครับเดี๋ยวมันเริ่ม นี่เลยลาบลาบจนละเอียดเลย
อันนี้สูตรโรงเรียนโดยเฉพาะเลย
อันนี้สูตรสูตรผมโดยเฉพาะเลยครับเนี่ย
นี่ นี่ตามต้องตามใบสั่งเรียนกัน
ครับผม ลาบมันละเอียดเลย
ต้องทำตามใบสั่ง
ครับครับจัดเลยนะเรียนเลยกันลาบจนละเอียดเลยนะครับ ไปห้องแกงคั่วแขนอะไรกันมันเลยก็กินเนาะหมูก็กินเนาะสูตรนี้เนาะ
บ่เคยบ่เคยกันสูตรนี่มันบ่หลากหลายอันนี้ นะยังเห็นนี่แกงอ่อมใส่ผักใส่หยังมันเล็กน้อยอันนี้มันหลากหลายเมนูบัด
เกลือ ใส่เกลือ
สิบกว่าอย่างนี่
ครับ
บ่เคยบ่เคยกิน
ใส่ขมิ้นด้วยเพราะว่า กินเครียดจะบะเหลือด้วยนะจะจะแบบหอม
แล้วก็มานี่คือสับให้ละเอียดเลยเนาะ
ลาบละเอียดนะครับ
ลาบละเอียดเลย
เอาก่อนอื่นแล้วผมก็จะตำน้ำพริกรอ พริกแห้งเกลือใส่พริกแห้งก็ได้ เดี๋ยวคั่วมันหอมได้ครับแล้วก็ผมจะชุดเครื่องเทศด้วยหน่อย
แต่ว่าคนคนยากละเอียดจะละเอียดเนาะ
ก็ขายดีถุง มันมีคลิปก่อนหน้าละเดี๋ยวคลิปก่อนหน้าตอนไปซื้อเนี่ยนะคนทำมันยังดีนะ ใส่เครื่องเทศเข้าไป ใส่พริก กระเทียม ครับกระเทียมแล้วก็ข่า ใส่ข่าไปหน่อยนึง
นะครับไม่ใช่น้อยเลยนี่
แม่สมุนไพรเหมือนกันซุปนี้ ลาบพวกเนี้ยมันเดี๋ยวมันกับมีเหรียญน้อยเดียวเอาลาบ ใส่ข่า แกงคั่วแค คนเมืองก็ได้ครับ มาโรยลงไป
ไอ้มาแล้วป่ะมา วนวนวนไว้ไว้
มาโชว์มาโชว์นี่มา
อ่าอ่าลงไปลงไปลงไปหน่อย
มันก่อนมีเอฟซี เอฟ ซี ตั้งห้องเรียนจะเอา สายมัดคอมาโรยมาให้ว่ะกว่าว่าผมมีเวลา อ่าผมมีเวลาสูงไปเที่ยว ก็เลยบอกมันต้องส่งมาให้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารนี่เอาอยู่ อาหารมารวยนี่เอาอยู่นะครับ
นี่เขาสู้เดี๋ยวนี้เขายังเด็กอยู่เนาะมาด้วยยังเด็กๆอยู่กับแม่นคนนี่ก็แค่อนุบาลเนาะเดี๋ยวนี้
ครับ อ่าอ่าครับ ครับ ครับ
อายุเทียบไปคนเนี่ย กี่เดือนนะ
ไหน
มาด้วยเดี๋ยวนี้
มาเลยห้าหกเดือนเนี่ยครับ
ห้าหกเดือนกับแม่น กับแม่นคนนี่ก็เปรียบเทียบกับกำลังอนุบาลสองเนาะ
ครับ
อนุบาลสองอนุบาลนั่นก็ยังไรเดียงสาอยู่
เดี๋ยวนั่นเลยดูผมซับละเอียดครับ ครับผมนี่ครับ ลาบจนละเอียดได้แล้วนี่ไงว่าลาบเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาพริกแกงกับโคกจนละเอียดไปเลยนะครับใส่พริกใส่ข่าชุดเครื่องเทศต้องใช้เวลาโขกเยอะเพราะว่ามันมีเยอะ
เงื่อนหน่อย
ครับ เยอะกันเลย นี่ครับ
เยอะ
ลาบจนละเอียดเลยนะครับลาบไปเรื่อยๆนี่ครับ
เออ
เครื่องของเรียนก็ใส่ไปเรื่อยๆนี่ครับ
ลาบละเอียดยิบ
ใส่ขมิ้นต่อ ขมิ้น กระเทียมเยอะๆนะครับใส่กระเทียมขมิ้นสุดท้ายเติมด้วยหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นี่ใส่ตะไคร้ไปเลย สุดยอดสมุนไพรเขานะครับใส่ทุกอย่างนิ่ม แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาเขียดไปคั่วกันนะคั่วจนมันหอมแล้วก็ค่อยเอาพริกแกงลงไป พัดตัวแล้วก็เติมน้ำลงไปให้พลุกคลิกบนห้องแกงคั่วแคครับเรียนตัดน้ำพริกแป๊บนึงครับ สุดยอดเลยครับ
ก็แค่ยัง
มาเบาครับ
ผมว่าเดี๋ยวอ๋อว่าเขา
ใส่ครับ
นั่น
ตอนไม่ได้คั่วรสหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าคั่วมากับแฮมอย่างหนึ่งนะครับแต่พอคั่วมาแล้วหอมนะครับนี่
นี่ ยัง ยังละเอียดมากกว่านี้อีกเนี่ย
ครับครับครับ
เอาละเอียดยิบเลย
ครับผม อืม ตำไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่หอมแดงหอมแดงสุดท้ายสุดอาจจะใส่กะปิสักนิดหนึ่งก็ได้เพื่อความหอม เดี๋ยวไปละโขลกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูหน้าตาของมัน พริกแกงครับ เคียดนี่จะขาวมากเลยนะเนาะ ถ้ามันเครื่องมาถึงนี่ แย่เลยนะ ได้เวลาตำแป๊บนึงครับ
ยิ่ง เอาไป ยิ่งข้าวยิ่งข้าวแต่ว่าถ้าสุกมากเลยแต่ว่าเฮ็ดสุกยิ่งหอม
หอมแม่น ครับผมนี่ เอ่อคือว่าละเอียดพอแล้วครับพริกแกงครับ เรามาดู เอียดตีนาลีลาครับ ละเอียดพอประมาณนะแค่นี้น่าจะได้แล้วครับนั่นเองเดี๋ยวลุงเด่นจะจัดการ แกงคั่วแคให้ดูนะครับตั้งกระทะแล้วครับ ครับมาถึงเวลาเราจะปรุงกันดูนะครับเอามาดูใกล้ๆเลยดีกว่านะนี่ครับดูกระทะนะเวลา ทำนะครับก่อนอื่นเลยตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไป
เดี๋ยวเตรียมเสียบ
ครับ แล้วก็เอาเกียร์ออกมาคั่วก่อนนะครับนั่นเลย
อ่าโอเคเอาครัวตอนนี้เลยสิ
ใส่เลยครับใส่เลย ครับลงมาเลย นี่ครับ
ก็เป็นดุนเลย
เอาเกียร์ของนี่เลย เล่นแก๊ส คั่วจนมันแห้งก่อนครับมันจะได้แบบเท้านะ
มาล้วนให้มัน
มันรวนครับ
มันสุก เอาเครื่องเนาะ
เมนูนี้พอมาซุกมาโอ้โหมันธรรมดานะเราต้องรอติดตาม
ยิ่งยิ่งข้าวยิ่งหอม
เดี๋ยวมันจะใส่ใบกะเพราหน่อยด้วย ครับใช้เวลารวนแป๊บหนึ่งครับ ดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวเวลาเอาน้ำใส่ไปคลุกคลิกเนี่ยมันจะรุดออกมาจากกันมันนะครับมันจะออกเป็นชิ้นๆเหมือนผัดกะเพรา แต่ว่านี่เป็นห้องแกงคั่ว เพราะเขาต้องคั่วก่อน ครับใช้เวลาคั่วแป๊บนึงครับ ครับ นี่ คั่วไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเอ่อเดี๋ยวดูใกล้ๆมันก็จะ มันก็จะแยกส่วนมันออกมานะครับนี่ครับอืม คั่วไปเรื่อยๆครับ ก่อนจะใส่พริกนะครับ คั่วจนมันแห้งจนมันหอมกันครับ ครับนอเลยคั่วแตนครับจะได้มีมือช่างภาพให้เห็นชัดๆนะครับ
อื
คั่ว
ม
แห้งๆนะครับ น่าจะได้ตีแล้วครับนาเลยตักพริกแกงเอาใส่ไปเลย
ผมเลยนอนตรงนี้
พริกแกงที่โคกไว้นี่ครับ
มีเมา อ่า
อืมครับ
เอาเอาน้ำทีหลังเอาน้ำกลัวอีกเนาะ
อ่าน้ำคั่วน้ำน้ำคั่วตอนหลังกันนะครับคั่วกันครับคั่วแป๊บนึง ให้มันเข้ากัน เราต้องตุ๋นนะครับตุ๋นให้น้ำซุปมันออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับแกงคั่วแคครับแกงคั่วแคเขียด
อืม เสียง อืม
เดี๋ยวใส่น้ำลงไปต้องมันเดือดลั่นตะลั่นตะลั่นแล้วกันใส่ใบมะกรูดใส่เอ่อมะเขือพวงลงไปครับ เมื่อปึ๊บพร้อมทุกมาชีฝรั่งหอมต้นหอมผักชีโอ้นี่ครับ สีสวยสีสวย ครับเดี๋ยวน้ำเขาเลยใส่เลยถ้าเรียนน้ำใส่เลยบ่
อืม ตะโกนให้มันไหลให้ให้ให้
อ่า พริกแกงเนาะ
ให้พริกแกงมันเข้าเนี่ยให้มันได้ หัวขัวให้มัน
ครับหอมมันยิ่งหอมมันก็จะดับคาวดับอย่างไปตัว
คิดว่า ยิ่งขัวเมื่อยังไงเมื่อถึงก็ใหม่นะ
ครับ
มันยังไงมันยิ่งดีๆนะ
กินกับข้าวสวยกับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับสุดยอดเลย กินครับเดี๋ยวน้ำล้างโคกใส่นะพอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็ตามด้วยพริก ใบมะกรูดกับพวกนั้นใส่เข้าไป
อือหือ ดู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 ไม่ธรรมดา
นี่ครับ
นี่ เมนูเครื่องโอเอเนี่ย
ใส่ หอมมาร้อนอะไร
หอม
แกงคั่วแคอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวน้ำใส่เลยครับ <coughs> น้ำคนน้ำพอดีครับคนนั้นก็ได้น้ำเลยนะใส่เลย ครับ น้ำล้างครกใส่ไป อาจจะน้อยไปได้ผมไปหาเพิ่มก่อน <coughs> เอาเอาน้ำคนใส่ก่อนก็ได้ หอม <laughs> กินคั่วกินพริกแกงครับ
อืมเจอของแท้แล้ววันนี้ อืม
มาใส่เลยนี่ครับ สำคัญคือน้ำล้างครกนี่แหละ
ไม่เสียของ
แกงคั่วนี่คือต้องน้ำขลุกขลิกน้ำมาเยอะ เทเลย
โอ้โหเสียงฟังเสียง
พอน้ำมาเพิ่มนิดนึงเนาะ
ฟังเสียงอ่ะ
คือใส่ไปเลยครับเติมน้ำเพิ่มไปนิดนึงคือมันพอคลุกคลิก นี่แหละครับแล้วก็เอาวัวใส่เลยครับใบเอ่อ มะเขือพวงอันนี้อาจจะน้อยไปหน่อยก็หันนั่นเองผมซุป
ใช่ใช่ใช่ว่าว่าใส่มะเขือพวงเลยว่าเนี่ย
ครับ
ได้แล้วเนี่ยไม่พอได้
ใส่น้ำอีกนิดนึงนะครับ เออนี่นะครับ สดร้อนๆอันนี้เอามะเขือใส่เลย อันไหนสุกยากมะเขือกับพริกนะครับพริกอาจจะใส่หมดเนาะเพราะว่าเผ็ดละนะครับ ใส่มะเขือพวงลงไปครับ พริกนี่แล้วแต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะ
เป็นลูกโดดก็ได้
ครับอืมนี่ครับอันนี้จะคนเลยครับ รอมันสุกเอากับปรุงรส ด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงผงชูรสอย่างแล้วแต่ชอบครับก็เป็นอันเซตวิธีใส่ใบกะเพราต้มไทยเหมือนกัน นี่ครับ แกงคั่วแคเขียด เมนูอร่อยบ้านทุ่งครับภัตตาคารบ้านทุ่งก็แต่นะเมนูนี้นะครับนี่
ใบมะกรูดอืมกะเพราเนาะ
ครับ ครับนี่ครับผมไปเก็บใบกะเพราแป๊บหนึ่งครับ
นี่บ่บ่บ่แกงปลาแดกนี่
ครับนี่ครับ แกงคั่วแคเขียดโอ้โห ต้องรอที่
เขียดเขียดเนี่ยอย่างคนคนเหนือห้องเขียดหยังก็
เขียดมาได้นะครับห้องเขียด
เขียดเขียดเออ
ครับ เขียดจุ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 ด
แต่ว่าบ้านคนอีสานนี่มันหลายเขียดเนาะแต่ว่านี่คนอีสานนี่เขียดอีโม่
เขียดอีโม่บ่
เขียด เขียดอีโม่
นี่ครับ หลานกับข้าวสวยเข้าไปเลยหรือว่ากินกับข้าวเหนียวมันก็สุดยอดครับเดี๋ยวจะเติม ถ้ามีชีฝรั่งมีพวกใบมะกรูดใบใบกะเพราใส่ด้วยนะ
ใบมะกรูดอ่าใบมะกรูดนะใบมะกรูดโรยโรยได้แล้วน้องเลย
ใส่ใส่ครึ่งหนึ่งแล้วกันนั่นเองอ่ะ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเขาจะเอาใส่ตัวกับผัก
อืม
นี่ครับ
ประมาณ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ใช่
พวกนี้นะครับเข้าไปกันน่าจะโอเคนะครับนี่ผมไปเก็บใบกะเพราแป๊บหนึ่งนะครับ จะขึ้นตอนเห็นตอนมันเดือดนี่เดือดตุดๆๆครับ อืม ครับผมนี่ครับถือว่าสุกแล้วให้อะไรปรุงนิดนึงแล้วก็โรยผักกับพ่อมชิมนะครับเดี๋ยวลองดู นี่ แกงคั่วแค
เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึง
ชิมลองดูอ่าชิม ผมผมจะอาจจะใส่ผักละสักหน่อยวะ
หืม
ผมอาจจะใส่ชะอมด้วย
หืมอ๋อได้เลยยังยัง
เออ ครับ
อืม แล้วเลยเพราะว่าใส่รสดีหยอดรสดีนิดเดียวเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าพระเอกเรายังไม่ได้
เออ เออเติมให้น้อยนึง
ออก ขออนุญาตเนี่ย
ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
หนึ่งช้อนชาเล็กๆอืมหลังจากนั้น
ผู้หอมอยู่เนอร์ครับ
กะเพรา
กะเพราใส่กะเพราแล้วมันจะใส่ผักลาเพิ่งวะฮะใส่ได้เนาะใส่เลยครับ
ฮะ ก็ไม่รู้นะลุงเด่น
เออ
อ่า
กะเพราแล้วก็ชีฝรั่ง
กะเพราใบมะกรูดใบชีฝรั่ง
ใบมะกรูดนี่ครับ
โอเค
นั่นแหละคนนะครับเดี๋ยวเขาจะมาใส่เด็กก็ได้พักพักละแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแบ่งใส่มันถ้วยลองใส่ดูว่ามันจะเปิ้งมาเปิ้ง
อ่า
ครับเจอกะเพราชีฝรั่งเข้าไป อืม ข้าวข้าวสวยเอานะ
อืม
หอมอยู่แล้วหอมอยู่แล้ว ครับ
หอมขึ้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
อืม
เดี๋ยวเราลองชิมหน่อยแล้วเอาไปตักเดี๋ยวผมจะตักเข้ามาให้ละชิมคนละกำสองกำเท่านี้
อืม
เป็นจะได้ของรสชาติ
ได้เลย
ได้หรือยัง
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นได้โอแล้วได้นี่
นี่ครับเดี๋ยวเราไปตักข้าวสวยร้อนๆมามาชิมพร้อมกันนะครับนี่ครับ
โอเลย อืมหัวแหงเลยเนี่ย
อืมผมแห้งๆนี่นะครับ ครับผมนี่ครับ เวลากินครับเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนี่นะอันนี้เอาไปนอนเดี๋ยวมือครับ
อันนี้สำเร็จแล้วเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับเดี๋ยวผมตั้งกันดู
เออ
ซิปนี่ครับ ราดเข้าไปเลยถ้ามีไข่ดาวมีพวกเอ่อ
อืม
ไข่ดาวเอ้ยหรือพัดพักพักอย่างมารวมไงก็น่าจะโอเคครับเดี๋ยวชิมมาดูกัน
เออ
เป็นจริงๆคนเมืองเขามันก็จะกินกับข้าวเหนียวแหละแต่ว่าวันนี้อยากกินกับข้าวสวยครับนี่ครับ อืมนี่ครับ เวลาชิมครับ
หอมหอมแต่ว่าก็หอมเลยเนี่ยขนาดนี้โรงเรียนช่วยเกิดมานี่เลย หอมหอม อืม
กับแก้มก็ได้กับข้าวก็อร่อยครับ
<laughs>
อืม เดี๋ยวมานั่งกินด้วยกันเลยครับวันนี้
มันก็อยู่แล้วแหละโรงเรียนนี่
ครับ อืม นี่ครับ
<laughs> ลุงเด่นทำอาหารแต่ละอย่างนี้มันก็ควบเครื่องอยู่แล้วนะกับแก้มก็ได้กับข้าวก็ได้อยู่แล้วนะ
ทำเป็นกับข้าวอย่างนี้เลยที่บอกใครจ้างมันก็ตามแม่มันต้องลูกลูกผสม
<laughs> เออ
ครับนั่งกินด้วยกันครับนั่งเองป่ะ
อืม ครับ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 ผม
บอกครับ
หมดเลย
ครับผมมาถึงเวลาชิมนะครับชิมพร้อมกันเลย อ่ะได้มาชิมดู เอามาชิมดูเอาข้าวมา
ถือเขามาแล้วนั่นเนี่ย
ไม่ชิมต้องมากินเลยขนาดเนี้ย
มาชิมเลย มา นี่น้องนี่ไม่ใช่พริกกะปิมีเอ่อเขียดทอด อันนี้ของฝากจาก ว่านั่นจังหวัดไหนก็เอ่อ พังงา
พังงาพังงาพังงา
พังงาครับน้องบ่าวเขาฝากมาให้อ่ะได้ชิมข้าวชิมเลย ชิมเลย
อันนี้อิหยังเกาะ
หืม อันนี้
ไหน
มันผลมาทำไมเนี่ย
ก่อนชิมเลย
ขัวขัวไอ้
มีข้าวเจ้ากินกับอัน
เขียด
นี่ได้หรอล่ะ
มาจิ๋ว ชิมเลย
วัววัววัวมันยังมีโน่แจมอีกแล้ว
เคยกินก็เมนูนี่แกงคั่วแค เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บพอดีแป๊บนึงนะกินกันเรื่อยๆใจเย็นๆ
หอมแต่ว่ามันก็ เนี่ยแต่ว่ามันคือว่า ขันบ้านเฮานี่มันออมเนาะออม
เนาะเออกินมันเป็นกินออม
ออมเรื่องผัก ผักนี่มันอาจจะหลายกว่านี้แต่ว่านี่คือว่านี่อาจจะเป็นเห็ดขัว
มีแต่เนื้อ
แต่ก็รสรสชาติก็โอเค
คั่วแค เดี๋ยวผมเดี๋ยวแมงใส่พอล่ามสักหน่อยมาเลย
อืม
อันนี้ก่อนเอาเรื่อยๆหน่อยเดี๋ยวผมอยู่
โอ้ใช่เลย
ไปเลยเนาะ
กินหมดทุกคนอยู่แล้ว ผู้ใหญ่อืม
มันบละลายเด้
แฮมเกอร์นึงจะเอาแบบลองใส่ผักละผม
อืม แต่ว่าเนี่ยเนี่ยมันครับเขียดแต่ว่าตัวนี้
โอเคทอดนะ
นะ
ครับชิมเลยเลยชิมกันเลยเลย ถ้าไม่ได้เดือดเราเลยจะใส่ ผักละนี่ครับ หรือชะอมส่งความหอมหน่อย
เขาเจ้าว่ามา เอ็มหรอก
ไม่ชวนไม่ชวนลูกไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวเขาดูแป๊บนึง ผมซื้อมาครับ ครับเหลือไว้เกินหนึ่งเราจะใส่ผักละตัว ใส่แต่ผักละนะแต่ไม่ใส่ผักแคนะแกงคั่วแกงคั่วแคงเลยใส่แต่ผักละหรือชะอมนะครับ ทางอีสานก็ห้องผักขา ผักขานี่ครับ
ว่าที่โต
นอกข้างนอก
บาดนี้
กินกับอัน
อืม
เพิ่มโรคเก้าวันนี้มาผู้ใดอย่างนี้เป็นโรคซิปขึ้นทันทีละนี่เนี่ย
อืม
เห็นไหม
อืมหอมไปแฮมแบม
อะไรก็ช่างมันนะ จากเก้าเราพัฒนาขึ้นเป็นสิบแล้วงานนี้
เก้าอ่ะ
เออ ยอมยอมยอม สิบ
ชิมกันเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมไป
เจอกับน้ำพริกกะปินี่
แป๊บนึง
สุดยอดแล้วนี่
ช่วยแป๊บนึง
นมใหม่
พี่มารวยรอบแม่แป๊บนึงดิ รอบแม่แป๊บเดียว
แซ่บเลยเนาะ กะปิ
เอาน้ำ
หน่อไม้
ไม่เอาข้าวเหนียวมาอีกอ่ะข้าวสวยกับมีแล้ว โอ้ผมว่าใส่ผักล่ามันจะมันจะกินมันดีกว่าเฮ้ยเนาะอืม
หอมขึ้นตั้งหลาย
ครับ พอใส่ผักล่าไปกับหน้าตามันครับ เนี่ยมันจะหอมไหมหน่อยนึง ไป ชิมต่อเลยครับ
กดถ่ายเหรอบอก
ถ่ายแล้ว ไม่ได้ถ่ายไม่ได้กดหยุดเลยหรือว่าไม่ได้ถ่ายดู ดูดูก่อน เออนี่ไงเวลานี่ไงวิ่งอยู่นี่ไง หกนาทีกว่า ไป กินต่อเลยครับ
ไม่อร่อยได้ยังไงมึง ดูสิ
อร่อยแบบมันเป็นเมนูบ้านทุ่งเนี่ยอร่อยเป็นบ้านทุ่งเอาเลยนะครับ
น้ำพริกกะปิ ใส่กับ
หน่อต้ม
หน่อต้มไม่ใบยอดผักละเนาะยอดไอ้ผักไอ้ ผักเนี่ยก่อนเออ
ตำลึง
นอไอ้ยอดตำลึงนอกวัดไซ
ครับ ตำลึงนี่พักไซป่ะ
ไม่ใช่ตำลึงตำลึงไงผักไซเออผักไซเนี่ย
ตำนิ่นตำลึงกับไอ้พักแค่
อ่า
ไข่แล้วก็หน่อคายด้วย ใส่
ทำยังไงนะครับ
เนี่ย น้ำพริกกะปิ
ใส่ใส่ผักลาดรสชาติดีกว่าครับ
อืม
มันหอมไปถึงแบม มันหอมแบบพวกแค่อะ งอคาเนาะ
ถ้าไม่ถึงใจนี่นี่ก็เขียดครับนี่ก็เขียดเหมือนกัน จิ้มตัวนี้ตัวนี้เลย
เกิดถอย นอกคาเนี่ยมันแก้งก็ข้างอื่นเนาะ
สมุนไพร
มันจะแช่น้ำแล้วก็ใส่
เอา เอานี่มาให้พี่มารวยจักสองสามตัวนะ อันไม่ใช่
อังจอนเหรอ
แม่ซีซ่อน
กินแล้วมาเลย
นี่มันมา อ่ะพี่อ่ะ
เป็นแมงเมาอย่างนี้เลย
มา
เออแมงเมาตอนฝนตกใหม่แมงเมาออกมาเลยไปไล่กินหมดเลย
มาเร็วลูกมา มาเร็ว กินไหม พี่มารวย มา นั่งลง
ครับ
พี่นั่งลงครับ
ก็เป็นเมนูอร่อยไปบ้านๆเอานี่นะครับเพราะว่า
พี่นั่งลง
มันก็อร่อยไปได้ใจอ่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงแล้วขอแม่ดีๆอยากกินไหม
แล้ววัตถุดิบตอนนี้มัน มันมันมีมีมีเยอะส่วน
มันเยอะ ตามฤดูกาลเนาะ
ตามฤดูกาลเลย ปรุงแต่งตามฤดูกาลเลย
ครับ
อร่อยไหม
อืม
เขากินข้าวแบบนี้มันอิ่มแบบมันอิ่มแบบอิ่มอยู่ตัวนะถ้าไปกินร้านอาหารกินแบบ ไปกินฟาสต์ฟู้ดไปกินอาหารของนี่นะมันจะ กินอิ่มพอออกจากห้างมาพอมาถึงบ้านก็
อิ่มชั่วขณะชั่วขณะ
ข้าว มันจะอาหารที่ถูกปากกับ อาหารที่แบบว่าเราก็กินมาเนาะ
บางครั้งมันอาจแสลง บางครั้งบางครั้งเนี่ยเป็นปีสองปีบางคนเนี่ยก็ได้กินครั้งหนึงเนี่ยโรงเรียน
ครับ กะปิ
ความคุ้นเคยบ่มีนี่คือว่าท้องรู้ท้องเสีย
เนี่ย ครับ
แต่ธรรมดาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นอาหาร
บะอิ่ม
ปกติของมันอยู่แล้วบางคนเนี่ยบ่คว ปรับสภาพบ่ทัน
ถ้ามันก็กินเนาะ
ปรับสภาพบ่ได้
อาหารเราเราอาหารแพงๆแต่โรงแรมเนี่ยไม่กิน ถามว่าถูกปากไหมมันจะถูกปากนะ
บ่แม่นว่าบ่บ่แม่นของเขาบ่แซ่บติบ่ถือ
มันแซ่บ
ถูกอยู่
แต่ว่าเราบ่เคยบ่บ่ทำความคุ้นเคยกับมัน
คล้ายๆผัดกะเพราเหมือนกันแต่มันเป็นแกงคั่วแคเพราะว่าสมุนไพรมันต้องเยอะเพราะว่า ถ้ามันเยอะมันจะคาว แต่ถ้าพอเยอะเสร็จก็จะเป็นหอมไปอย่าง
แค่โรงเรียนจะใส่ตัวนี้ ใส่ตัวไอ้ผักละใส่ผักขาใส่ชะอมขึ้นไปนี่ขึ้น
ขึ้นกว่าเนาะ
ขึ้นกว่า ตัวนี้
ช่วงนี้พยากินมีโอกาสไม่เอากับจัดทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าจะปลามาทำมันกินนะจะปลาไปจับเองด้วยเยอะ เยอะมาก ช่วงนี้ครับ ดิ่งวัสุธา
มันดีมุสุธา
เป็นเป็นแหล่งที่มาของโปรตีน ทอดมันเนื้อยมหน่อย ลืมแก้วเลยไปเอาแก้วคนนะ
ปีกะปิอันนี้มันเอา
น้อยครับ
อืมน้อยบวบ บวบหวาน
ชื่อแล้วพี่กับปิ๊กจัดเลย ดูเลยไปเอาแก้วคนนะลืมแก้ว
ไม่ เรียกถามหาเขาอีกแล้ว
อ๋อเอาข้าวเหนียวป่ะเดี๋ยวไปเอาขึ้นครับ เดี๋ยวข้าวเหนียวขอข้าวเหนียวหน่อย ขึ้นมาเลย มาแล้ว ครับข้าวเหนียวทำ กระติ้ง <laughs> ครับ นั่นเหลี่ยมได้จิ้มพวกน้ำแกงไตปลาแห้งน่ะอร่อย ครับ ครับนี่ก็อร่อยไปบ้านทุ่งเขาแหละครับ นี่แกงคั่วแคใส่ผักเอ่อผักละแห่น้อยนึง ก็จะหอมดีครับ เดือนตักใส่เข้ากับ จัดเต็มคำเต็มคำไปเลยครับนี่อร่อยมากเลยครับ ก็ น้ำพริกกะปิ นะ แมงจอนทอด
จวนเลย
ครับ
ดิ่งไปเจ้าทา
แกงคั่วแคของนี้แล้วก็ผัก ลวกกินกันไปบ้านๆเนี่ยนะครับอร่อยมากเลยอร่อยตามภาษาเลยนะครับครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีเมนูกบต่อไงเพราะถ้าเป็นเพื่อนได้ดูคลิปนี้ก็จะมีเมนูกบต่อนะครับรอติดตามนะครับนะครับ แกงคั่วแคเขียดครับมันเมื่อได้กินเดียวครับ